สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
หลังจากที่ไปหาเห็ด เมื่อวานกับวันนี้นี่ พี่น้องก็ถามหลายคนว่าหน่อไม้ของเราเป็นจังไดแล้วพี่น้าพามาเบิ่งหน่อไม้พี่น้อง
ปาด
ขึ้นฮอดอยู่บ่ซุมหน่อไม้นี่เบิ่ง
สิพาสุมบินแหนงบัดนี้
ได้น้ำได้ฝนแบบนี้ป้า
เฮ็ดได้สิแกงกินเบิดหลายปันนี่
เบิ่ง เบิ่งแหน่งซะก่อน
ฮักไปรอบนึงเลยได้นี่พี่น้อง ฮักไปให้แม่ยกขอนแกงเธอนึงเลยพี่น้องถามว่ามันยาวเบิดระบ่ ขนาดฮักไปรอบนึงยังบึดเลยเนาะ พุ่นน่ะ
หลายคักโอ้
นอกพนอเนาะบัด
หน่อก็ สูงขนาด หน่อนี่ ทำหน่อไม้ส้มเนาะหน่อแบบนี้
ซับเอ็นไม้สมไว้
เนาะ มึงหน่อ โอ้ แทกจริงเบิด
แหนงหนึ่งก็เอ็ดน้ำไม้สมก็ได้เด้เนาะ
ได้
เอ็ดเป็นป่องๆเลย
ผ่าใส่
แหน่งนี่ก็พลึก
ใส่ขวดเนาะ
พิลึกพิลึก
ยาวหมด
ยาวเบิด
ขนาดมือหันหักไปเลยได้นี่เนาะนี่นี่โอเคเบิ่งนี่ พี่นะ
ตัวเดียว
โตเดียวนี่
ต่อเดียวนี่แกงได้หม้อนึง
มา ตัด หักแล้วก็แต่งไว้คือเก่าเนาะหน้าฝนเลย นี่พอดีแหนงสำนี่
แตกงามขนาดรอบนี้
หนูกำลังจะพูดจะพูดออก
หน่อก็หลาย แหน่งก็หลาย
ให้น้อยไปนี่เว้นไว้ก่อนเนาะ
ข้าวเทียบแต่งแล้ว
แต่งเลยแต่งโลเลย มา
กินแก่ๆ
แต่งล้อมันที่ทับหัว
ใส่ตะกร้ามาอีก
ฟันลงหมดเลยได้นี่ต้นมันบัดนี้
เอาต้นดอกเลยบ่
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนเตาใหม่บอกมานี่
ยามฝนแล้วมันเดียวมันก็แตกใหม่ ฟันทิ่มเลยนี่
ป๊าด ใส่คำว่าอย่างล่ะเป็นลีม
หลายคัก
เบิ่งตามลำผู้ขึ้นตะพูดตะพูดตะพูดขึ้นเต็มหมดเลย
เตรียมแตกได้เนาะเดี๋ยวแหนงข้างบนเต็มเลยพี่น้อง
เบิ่งไหมตะพูดตะพูดขึ้นเต็มหมดเลย เหมือนเหมือนอันนั้นเลย เหมือนตาเต่าข้างล่างเลย
แหนงปักไง
ถ้าเป็นแหน่งก็แหน่งใหญ่ขนาดนี้นะ
ตอกละกำละกำใหญ่ๆเลย เลือกเอา แหนงใหญ่ๆฝั่งนี้ เพียบเลย ได้ฝนกินบ่ทันพอดีนี่โดดเดียว
พูดแล้ว
กินบ่ทัน ฮักกะจักเสียไปใส่แล้วบัด
ขายให้พี่น้องนี่ล่ะ ออเดอร์มา พี่น้องกินบ่ทันเลย
โอ้ยยามฝนแล้วเขาเจ้าก็บูดกินคือกันแหละ
บ่มีอยู่กรุงเทพ
นะ
เจ้าบ่ได้มีกอหน้าแล้งหน้าฝนก็เจ้าก็บ่มีกิน นะพี่น้อง นี่พุ่นเนาะ แหนงแบบนี้หันบ่ต้องทุบ
เก็บเอา
ป๊าด
ตะกร้าน้อยพูดได้ ต้องเอาตะกร้าใหญ่พูมา
เต็มดี เก็บหมดนี่เต็มเบิด
หนีเด้อสิฟันเลยเด้อบัดนี้เด้อ ใครสิมีก็มีเด้อ สิฟันทิ่มเลยนี่
ฟัน ฟันเราได้ได้แหนงแหนงข้างบนความหลายอยู่
หลายเลย บ่เอาแล้วแต่งใหม่ก่อน
โอ้ อุ่มใหญ่นะพี่น้อง
เตรียมเล่น
เอาได้
เอาแต่งกับเตรียมสิแต่งอยู่เด้ อยู่บ่เป็นได้คนแต่งกันเลย
ฟันลงเลย
มันใหญ่มันหนามันเป็นพุ่มโพดแล้ว
เดี๋ยวสติ๊กก็จะแต่งแหนงน้อยๆนี่เดี๋ยวค่อยพาพี่น้องฮักแหนงในใหญ่ก็ได้บอกพี่
แข็งออกเลยมัน
แต่งออกเลย
ออกใบเลยพี่น้อง
เป็นพุ่มใหญ่โพดแล้ว
เราต้องเลือกเอาแล้วบัดนี้
เดี๋ยวหน่อออกนี่มันก็ใหญ่ขึ้นอีก เอาก็ให้มันหักเนาะ ไม่ใหญ่มัน มันติดกันนี่อยู่
แต่งไปในตัว ตัวที่เป็นใบนะฮะที่เด็ดออกหมดเลยพี่น้อง ให้เป็นแตกใหม่อีก เพราะว่าเป็นยาวแล้ว
เดี๋ยวค่อยพาพี่น้องฮักแหนงใหญ่ๆก็ได้บอกเคน สติ๊กดึงพวกนี้ออกก่อนมันฮักแหนงข้างในบ่ได้
แต่งออกแล้วพี่น้อง โล่งหูโล่งตาเลยตอนนี้
แจ้งเลย
แจ้ง
วันหกซ้ำ
เดี๋ยว
มามาพี่น้องฮักต่อ
เดี๋ยวเพิ่นก็แตกออกใหม่นี่ดิ
ยาวหมดยาวปะ มันมีแต่ยาก
แต่งใหม่แต่งใหม่
บ่มีเพื่อนกินเลย
<laughs>
แกงหน่อไม้แกงกินผู้เดียวบ่แซ่บเลยเนาะ ต้องแกงกินคนหลายๆ
หนึ่งหนอกปักไง
โอ้ลงมาแล้วที่ท้าย
หนองแบบนี้เฮาสิแต่งทิ่ม
เด็ดออกเลยแบบนี้
รอบหน้าแห้งหลายเลยนี่เพราะว่านี่
แต่งให้เพื่อนเป็นแบบนี้ มันจะได้แตกใหม่
ช่วยกันหน่อยดูนี่เด็กน้อยมาดู เด็กน้อย
ใหญ่นะเด้อ
ฟันสู่ฟันกูสิลากเขา ฟันเป็นง่าย ตั้งตีเลยเอาลงไป
หักให้จำเลย อืม
หลายครับเต้น ตะกร้า
ไปหอดแล้ว
อ่านฟันนะเม
แม่ตัวนี้แม่บ่ฟันบ่
ชุ่มเลย
ฝนตกเลยเนี่ย
น่ะฝนมาแล้วนะ
ฝนมาแล
บ่าย้แล้วแบบนี้แหละ
ว ตกบ่ายๆแล้วฝนมาแล้วพี่น้อง
ออกไหมจ๊ะ
หักตัวนี้ใหญ่ๆเนาะค่อยพา มาฟันเอาอัน
อันดาบ่
ด้วยล้นกำ
แต่ง แต่งไว้กินรอบหน้า
โอเคตะกร้ามาดู
ชึบ
ฟาดพี่น้องอีเดสิกินเบิดบัดนี้ ใครอยู่ใกล้มาแบ่งเอามาแบ่งเอา
อยากบอกมาว่า
ใหญ่ๆเป็นหน่อใหญ่ๆนี่ อ้วนๆ
ผู้ทางน้องอันดาผู้ แหน่งอ้วนๆ หักแบบมันมือเลยพี่น้องเอ้ย
หลายคัก เบิ่งหน่อ เห็นมัดบาทนี่
ทำ ขึ้นไปเก็บมากินมาไหมที่ก็มาหาว่ามีลูกชาย
เยอะ
ง่าเดียวนี่เด้
อืม
เอาไว้ลูกมัน
ฝนมาแล้ว
ฟ้าวฟ้าวเก็บเก็บ
ตกหน่อยหน่อยนึง เอามันไว้ไหมอันนี้
มาพ่อห้องเอง
จะบ่เห็นเงาเลยวะ ทางกับปั้นแบบ
โอ้มึงเนี่ยสูงสูง
เงาไปทางไหนวะ
ขอบพัก
ต้องนาวลงข้างล่างเลย
อืม
ติด สักวัน
แต่งเป็นตัวเลยพี่น้อง หักให้ ติดโคนเลย บาดเพิ่นแต่งรอบหน้าเพิ่นจะได้หน่อแหนงใหญ่
นี่มัน
แบบนี้เราต้องเด็ดออกหมดเลยนี่ แหนงชุดนี้เดี๋ยวรอบหน้าพี่น้องโอ้ยเต็มอีก น้อยเพียบเลย ทีละกรรมทีละกรรม เอาไว้ก่อนเนาะแบบนี้เนาะติ๊กเนาะ
จ้า
ตุ้ม
อ๋อแหนง
ข้างล่างนี่
อ้วน
เอารถแนงนี่ สองสามมือกันยาวแล้ว
ได้ผลแบบนี้แห้งเต็กพี่น้อง มันสิใหญ่ไว
แต่คุ้มมือเลยก็ว่าได้แบบนี้
แต่คู่มือ
ไผ่กิมซุงด้วยจ้ะ บ้านเฮาสติ๊กเห็นเพิ่นปลูกเกือบคู่บ้านได้ล่ะ
เริ่มปลูกแล้วเนาะ
อยู่อีสานเท่าที่กลับบ้านรอบเมื่อกี้นี่สังเกตข้างทาง แต่บ่รู้ว่าดินมันสิคือกันหรือบ่ อยู่ใต้มันแตกอีหลีเด้ แหนง นี่บอกเคนสามแหนงเอาเลย
นี่เนาะ
จ้า
ปาโถ เดี๋ยวมารอดูอีกพี่น้อง เราเด็ดไปแล้ว
จับมือมันสิ
จากมือมันสิใหญ่ให้เราเก็บอีก
ไม่เกินสามวันฝนแบบนี้
แต่ง เด็ดแบบนี้ เอาออกให้หมดเลยพี่น้องไม่ต้องกลัวเพราะตาย เดี๋ยวก็แตก นี่ อ๋อหน่อใหญ่นี่ ทำหน่อไม้ส้มบะ
เอาไปน้ำไม่สมเนาะ
จ้ามันสูงแล้ว
มันสูงแล้วไม่ได้อยู่ดอก
มันปล่อยไว้มันจะสูงไปกว่านี้ <laughs> มันจะเป็นต้น
หน่อน้อยก็ซับลาบอยู่เนาะ
เดี๋ยวหน่อน้อยก็ขึ้นใหม่ ตัดเลย
น้องนายนอนได้นี่เนาะ วันนี้เสียงเจ้าเจ้าเพิ่น
หน่อใหญ่คักเนาะ อ๋อตัว โอ้
หน่อเดียวกินทั้งอำเภอ หน่อใหญ่คัก
หน่อใหญ่คักผลก็ลงเม็ด เต็มตะกร้าเลย คุณเนาะ บ่พอใส่ ตะกร้าเนี่ย
มีแต่เหน่งงามๆ เป็นไดกินบ่เคน
เพียบ
เพิ่นนะเต็มตะกร้าบักหลายนึงพี่น้องผู้ อ้าติโต อึ๊บ หลายคักอีหลีเด้อพุ่นนะ แกง แบ่งแกงแล้วก็สิแบ่งต้มไว้จ้ะสั่งเซตน้ำไม่ดองไว้
จ้า
เพราะว่า มันหลายเนาะแกงกับโบเบิดดอกจ้ะ
ครับผม
แกงกินในหม้อบักใหญ่พุ่นเลยนี่
เด็กช่วยกัน จัดการ กิ่งไผ่ <laughs> สิปิดคลิปเลยกันว่าดีจ้าอยู่
<laughs> คลิปนี้บ่ได้แกงให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ
ครับผม
สติ๊กยังบ่แกงมื้อนี้จ้ะยังอิ่มแกงเฮ็ดอยู่พี่น้อง
ครับผมแต่มาหักไว้ก่อนมาแต่งไว้ก่อนเพราะว่า
แม่นจ้ะ
หน่อไม้จะสูงโพดหนึ่งเราเอาไปต้มไว้หรือเอาไป นึ่งดอง
ดอง จ้ะ
ทำได้หลายเมนูแล้วก็เก็บไว้พี่น้อง
อยากมื้อใดจังเอามากินเนาะ
ครับผมเดี๋ยวเราก็ได้มาหักใหม่อีกคือเก่าพี่น้อง
แม่นจ้ะ
พี่น้องพากันขึ้นมาแล้วมือเหือฮะฮ้อน
ฮ้อน
มันเอ้าพี่น้องเหมือนฝนจะตกแต่ อากาศมันอบอ้าวเนาะ
น้อยนึงเมื่อกี้นี่ ตอนห้องฮักแหนงหน่อไม้หั่นดิ
เลยพากันขึ้นมาปอกหนึ่งก้อง สองก้อง ยกขนาด สองคู่ ปอกพี่น้องขอมาปอกให้เพิ่งนานๆแน่สติ๊ก หน่ออ้วนๆ
แมง
แหนงอ้วนๆมันใหญ่ว่าแต่หน่อเนาะ
ไม่นอก
หลายเทื่อแล้วพี่น้องที่สังเกตโลดมาคิดว่าแต่หน่อ ลืม เอาไว้แกงแน่แล้วก็สิปอกเป็นแบบ เอาไว้เป็นอย่างน้ำต้มสติ๊กเนาะ
ไว้ต้ม
ต้มเขาก็สิบ่ปอกหมดเนาะสติ๊กเนาะ
จ้าเลือกปอกเอา
เขาสิปอกแค่ ท้ายๆเพิ่นแล้วก็ตัดไว้ให้สติ๊กทำให้เบิ่งเนาะ
จ้า
นี่หน่อนี่ เอาไว้ต้มกินกับน้ำพริก
นายสังทอง
นี่เรียบร้อยนี่ แบบนี้เราจะเก็บไว้ต้ม หรือว่าเก็บ ไว้ได้นานเนาะสติ๊กเนาะ
จ้า
เอาใส่ถุง ใส่ถุงแช่ตู้เย็นไว้
แช่ตู้เย็นไว้เลยต้มให้จืดจะกินยำใดก็ เอามาแกง เก็บแบบนี้ไว้
หลายคัก รอบนี้ เมื่อบ้านแม่น้องเจ้านายเก็บไปรอบนึงแล้วได้เนาะ
แม่น
ส่งบางเคียนสติ๊กเมื่อบ้านกลับมาแห้งหลายพี่น้องนี่
แม่นลงมาแต่ง
นี่
ชุบ
ติ๊ก แต่หน่อแหน่งอ้วนๆเลย
ทุบแกง ใส่เห็ดละโงก ใส่เห็ดปวก ที่เราได้มา
ถ้าเป็นแบบนี้เราสิทุบเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้เราบ่ทุบเลยพี่น้อง
มันน้อย
มันน้อย เราสิ
ก็แล้วแต่พี่น้องบางคนเพิ่นก็มักทุบทุกคู่อันเลยหั้นนะ
แกงแบบนี้เลย มักทุบ
ทุกผู้อันล่ะเพื่อพ่อแม่กินบ่ได้นำเพื่อเพิ่นแข้วบ่ยังแล้ว
<laughs> เพื่อเพื่อเจ้าเขี้ยวบ่ดีเนาะ
<laughs> แต่เฮาหันย่ำได้เพเลยเฮาค่ะ
แหน่งใหญ่ๆมาดูโอเค
นี่ใหญ่อ้วนๆนี่แบบนี้เลย เลือกให้สติ๊กก่อน นี่มันอ้วน หลายคักพี่น้อง
แมงสั้นๆบ่ต้อง
หมดไปบ้านเฮาหาก็บ่เป็นเนาะเฮา จักเขาเจ้าหานี่แหละเขาเจ้าควัดเขาเจ้าเขี่ยเขาเจ้าก็ได้
แม่น หน่อไม้บ้านเฮาหายากหาบ่เป็น
ไปเลยมีแต่เขาเจ้า ได้บัดเฮาพอควัดเขี่ยเขี่ยบ่คือบ่เห็น
บ่เห็นเนาะ
เราเคยหาแบบนี้เด้
บ้านคัด
บริหารเฮาไปฮักเอาเลยเฮา
อย่าเอิ้นว่าหาหน่อไม้เนาะเอิ้นว่าไปหักหน่อไม้
บ้านเฮาเขาเจ้าขุดเอาในดินเลยไหม
เขาเจ้าขุดอันในดินเขาเจ้าได้เสือ
ขุดเอาในดิน
เฮาเราขุดนี่ได้ก็บ่เห็นเพาะ
เข้าเข้าไปบ่เห็นบาดเขาเจ้าเข้าไปตามหลังได้มาเป็นถังเป็นคุ
โน่น ปัญหามันค่ะคือมันมีหนาม
มีหนามนำ
เราเคยอยู่หาหน่อนางดินค่ะ แต่ว่ามันบ่มีหนามเนาะ
เนาะ นี่มันมีหนามพี่น้อง
ดึงหน้าดึงหลัง
กล้ามุดกล้ารอดหน่อไม้บ้านเฮา
น้ำเกี่ยวเลือดสัตว์ออกมา
ไผ่ ไผ่บ้านเลยเนาะ
ไปบ้าน
ไผ่บ้านที่จะมีหนามอันนี้ไผ่กิมซุ่ง
หรือไผ่หวาน
หรือไผ่หวานกินง่ายหน่อก็ออกหมดปี
น้ำกันบ่มีน้อยๆพอแต่เป็นอันนี้นี่แหละ
หนามก็บ่มี
บอกว่า ไผ่บ้านเฮาโอ้ย
พี่น้อง พี่น้องยังปอกคือสาวติ๊กบ่เป็น
อันนี้หนีบนะ
ง่ายๆพี่น้องหรือว่าความเคยชินเนาะอันนี้
น้องว่ามีดบาดมือทำเหมือนสาวติ๊กนะ
นี่ นี่ก็ปาดนี้ นี่ โยนก็บ่ถือ นี่ปลายมันก็ คลิปนี้สิบ่ได้แกงให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ สิ พาไปฮักแล้วก็พามาปอกเนาะ
จ้า
ถ้าเผื่อแกงนี่ค่ำๆผู้จึงแกงแรงพี่น้อง
จักมื้ออื่นก็บ่จักนี่
ดีบ่ดีสิต้มไว้แกงมื้ออื่นพู
กินแกงเห็ดแล้วพี่น้อง
ติ๊กแกงเฮ็ด กินเลย ยังอิ่มอยู่เลย เมื่อกี้นี่พังกินตำบักหุ่ง เห็นแม่น้องเจนายก็ยังยำมะม่วงอยู่ค่ะ
ม่วงมาจากบ้าน
เห็นดิมาเลย
นี่มาแล้ว
อิ่ม
หลายคนแล้วต้องใส่ว่าพริกหลาย
ไปที่ได้หลาย
<laughs> ใส่พริกหลายๆกินหลายคนจังบุเปลือง
มา
ไม่ได้ใส่หอมแดง
ดิ
เมียมายั่วอีกแล้วอืม
อืม อิ่มตลอด
มะม่วงใส่ข้าวคั่วหอมกรุ๊บ
โอ้ยน้ำลายแตกจ้ว
ตา
กินใส่นี่
เด็กข้างหลังเกณฑ์
ใส่รส นำเลยนี่
ทำเลย
ตรงนี้
จากปอกแล้วก่อน
จะพอแล้วลำบาก
ที่แล้วเลยนี่นี่
ใกล้แล้ว
ไหนวะทีแล้ว
นี่ กลับบ้านใหญ่
<laughs> บ่อันนั้นบ่ได้ปอกสาวสีไปต้มไว้แล้ว
อืม
อย่างมากก็แค่แต่งปอกตัวนี้แหละ
แต่ง บ้านเราเขาเอิ้นอย่างนะซ่อมหน่อไม้บะ
ซ่อมหน่อไม้
ซ่อมหน่อไม้
บ้านเราอยู่ใกล้ทะเลมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ซ่อมหน่อไม้ ไว้แต่งหน่อไม้ได้
เป็นแบบใด เป็นแบบใด
มันเค็ม
ไม่ใกล้ทะเล
มันอยู่ใกล้ทะเล
มันนะเค็ม
ห่วยเกลือก็คือว่า สำคัญอยู่นะ เอ้าอันนี้มากินของหวาน
น้ำขายน้ำซะเร็ว
เด็กน้อยก๊อฟ ไปเก็บถุงมาไปเอ็ดเอาเองเอามาใส่เมื่อกี้นี่
อะไรนะ
เอ็นไหนไหน
เป็น นี่
เด้ได้เลยเขาช่วงใส่ถุงเมื่อกี้นี่โอเคเห็นอยู่เขย่าเขาแคกเขาแคกมาแล้วไปเก็บถุงมาบาทนี่ไปเก็บถุงในถังมาเมื่อกี้นี่
ตรงในหอยบ้าน
จะสะสมไว้
หอยอยู่
เก็บถุงมาแล้วฮะ
ส่งเอง
เรียบร้อยเหมือนล้านเลยแมันบอก
เหมือนล้านเลย
ส่งเอง
โอ้ ไปซื้อตอนไหนเนาะเขาว่าอีกล่ะ
ค่อยนำมาแจก
น่ะมันดาวยั่วเลย
ห้องเขาก็เต้หมู
เพชรบอกนะ มาพี่น้อง
อ่า เก็บบักพริกไว้เลย
แดดออกเนาะ
แดดออกเลยเลย
ฮะบอกเอาไปตากฮะบอก
อืมพริกแดง
เก็บ มันพริก
แดงหมดเลยเนาะ
แดงหมดเลยเลือกอันเขียวออก
พริกที่เอามาจากบ้านเราพี่น้องนี่ดิ
อ๋อ โลละยี่สิบบาท
โลยี่สิบ
ซื้อมากินพริกสดนะกินบ่ทันก็ตากแดดเอา
ฝนตัวให้เก็บเมื่อกี้นี่มาเก็บหนวดแดดเปี้ยงเลย แล้วค่อยไปตากใหม่ ติ๊กตอกไปเรื่อยเนาะเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ